วีระคาร์เซอร์วิสครับ Volks Caravelle T5 นะครับยกมาจากอุดรนะครับเกียร์ออโต้อาการเข้าเกียร์เดินหน้าไม่เดินนะถอยหลังได้อย่างเดียวมาทดสอบขับดู นะครับยกมาถึงแล้วนะครับเมื่อคืน จากอุดรนี้เองนะครับ ไกลอยู่ นะครับ เข้าเกียร์ ถอย ได้นะ N D เดินหน้า เร่ง เดินอยู่นะพยายามเดิน แต่เร่งไม่ไป ถอยได้นะถอยได้ N D เร่ง ว่าว N R ถอยหลังแรงดีนะแรงปกติใช้ได้นะครับ ถอยหลังวิ่งได้นะครับ เดินหน้าไม่ได้ ได้ป่ะ วีระคาร์เซอร์วิสครับโทรศัพท์ 0809314252 ครับ Volks Caravelle T5 เดี๋ยวจัดการให้นะเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวจัดการตรวจเช็คซ่อมให้ครับนะครับ สนใจซ่อมเกียร์ออโต้นะครับ Volks Caravelle T ทุก T นะครับ T4 T5 T6 นะครับ ทุกรุ่นทุกเกียร์นะครับ อะไหล่มีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ จะหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ ยกมาจากอุดรนะครับ ยกมาจากอุดร มาถึงเมื่อคืนนี้นะครับ